และที่นั่งอยู่ข้างซ้ายผมนี่ก็เป็นอีกท่านหนึ่งฮะที่ป่วยเป็นโรคร้ายแต่ว่า ไม่ใช่คุณแม่แต่เป็นลูก เนาะ
ค่ะ
คุณลูกเป็นอะไรนะครับ
เป็นมะเร็งในจอประสาทตาค่ะ
มะเร็งจอประสาทตา
ค่ะ
รู้เมื่อไหร่ฮะ
รู้ตอนเจ็ดเดือนค่ะ
เจ็ดเดือน
ค่ะ
ยังเด็กอยู่เลยนะ
อ๋อแล้วพาไปโรงพยาบาล
ค่ะ
คุณหมอว่าอย่างนั้น
คุณหมอบอกว่าเป็นเนื้องอกในตา
อ๋อเนื้องอกในตา
ใช่ เขาไม่ได้บอกเราว่าลูกเราเป็นมะเร็งในจอประสาทตา
อ๋อ
จนไปหาหมอที่ศิริราชเขาถึงได้บอกความจริงเรา
อ๋อ อ๋อแล้วทำยังไงก็รักษาอยู่ที่โรงพยาบาล
ค่ะ รักษาแล้วค่ะ
อ่า
ก็ให้คีโมฉายแสง
อืม
เหมือนคนเป็นโรคมะเร็ง
อ๋อค่ะตัวแค่นี้
อ๋อให้คีโมด้วยเนาะ
ค่ะ
เอง
อ่าแล้วนานไหมอยู่ตรงนั้นนานไหมแล้วถึงมาหาคลินิกหมอสมหมายนะฮะ
เอ่อ หนูรักษาที่โรงพยาบาล ปีหนึ่ง
อืม
ค่ะ
แล้วพอดีไปเจอเด็กที่เป็นโรคเดียวกัน
ครับ
เขาก็บอกว่าให้ลองไปหาหมอนี่นี่นี่ดูสิ เราก็เขาบอกถ้าไม่เชื่อให้ไป search ในเน็ต ก็เลยไป search ในเน็ต พอไป search ในเน็ตก็ตัดสินใจมาเลย มาที่นี่เลย
อืมค่ะ
เมื่อปี
เอ่อห้าเจ็ดค่ะ
ปีห้าเจ็ด
ปีห้าเจ็ดอืม
ซึ่งตอนนั้นคุณหมอเสียไปแล้ว
ใช่ค่ะ เสียไปแล้วค่ะ
เนาะ
ค่ะ
ก็มามาตรวจที่เนี่ยนะแล้วรับยาไป
ค่ะ รับยาค่ะ
อ๋อ เดี๋ยวนี้เขาหายหรือยัง
เอ่อหมอเขาบอกว่าไม่มีก้อนเนื้อขึ้นแล้วนะคะ
อืมไม่พบก้อน
อืมอืม
ไม่พบ
เนื้อ
อืมอืม
ก้อนเนื้อขึ้น
อืมค่ะ
เขากินยาสมุนไพรเม็ดเนี่ยนะ
ค่ะ
กินง่าย
กินง่ายค่ะ ก็
อ๋อ
แกะ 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 มันเป็นแคปซูล แกะยาออก
อ่า
แล้วก็ชงกับ
อื
น้ำหวานหรือใส่นมให้น้อง
อ่า
มค่ะเด็กบางทีทานยากค่ะก็เอามา
กินก็ได้
อ๋อ
ชงกับนมกับน้ำอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
ค่ะ
นับเนื่องจากนั้นมาถึงปีนี้ก็เป็นประมาณสามสี่สามสี่ปีแล้ว
สิบปีค่ะ
ค่ะ
สี่ปีแล้ว
ค่ะ
น้องก็ยังกินยาคุณหมอสมหมายอยู่
ค่ะ
ค่ะ
ตลอด
ตลอดค่ะ
อ่า ไม่มีอาการอะไรที่น้องจะมาบ่นเกี่ยวกับสายตาอะไรไม่มีเลย
ไม่มีค่ะ
อืม ซึ่งเราก็มั่นใจอย่างที่หมอบอกว่าเขาหายแล้ว
ใช่ค่ะ มั่นใจค่ะ
อืมเนาะ
ค่ะ
ถือว่าเป็นคราวโชคดีของน้องนะครับที่ได้มารักษาที่คลินิกหมอสมหมาย
ค่ะ
คุยกันแต่ว่ายังไม่รู้จักชื่อน้องเลย
ชื่ออะไรครับ
ณัฐพัฒน์ แสงทองครับ
ณัฐพัฒน์แสงทองครับ
เด็กชายณัฐพัฒน์แสงทองนะครับนี่คือสิ่งที่ผ่านมานะฮะคลินิกแห่งนี้ได้รักษาผู้ป่วยไปอย่างมากมาย
ค่ะ
แต่อนาคตต่อไปครับต้องเรียนถามว่าเราจะมีการพัฒนาปรับปรุงสร้างนวัตกรรมใหม่ๆให้เกิดขึ้นและต้อนรับกับผู้ป่วยที่ต้องเดินทางมาที่นี่อย่างไรครับ
ค่ะ ค่ะถึงแม้คุณหมอสมหมายนะคะจะเสียชีวิตลงไปแล้วค่ะก็จะมีลูกชายท่านนะคะคุณป๊อปอะค่ะอัศวินทองประเสริฐอะค่ะเป็นผู้ดูแลด้านทางนี้ต่อแต่ทางคลินิกเราก็มีแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะที่มารักษาให้การรักษาอย่างต่อเนื่องค่ะ
อืม อืม
แล้วก็ทางบริษัท G-Herb ของเราก็จะ พัฒนาคุณภาพค่ะให้ดีที่สุดเพื่อสุขภาพของผู้รับประทานยาของเราและผู้ที่เข้ามารักษาที่คลินิกอะค่ะ
สู้
สู้
ให้กำลังใจลูกเนาะอ่าเป็นเด็กดีคนรุ่นใหม่อ่า และแล้ววันนี้นะครับทุกท่านที่ติดตามรับชมก็คงจะได้ข้อมูลความรู้เกี่ยวกับเรื่องราวของ G Herb เกี่ยวกับเรื่องราวคลินิกของหมอสมหมายและก็ลูกชายท่านที่ดำเนินงานสืบมาเราพยายามสืบค้นเรื่องราวดีๆนะครับที่มันมีอยู่และเป็นเรื่องใกล้ตัวท่านเป็นเรื่องสุขภาพร่างกายของท่านนำมาเสนอก็ ลองมาสัมผัส ลองมารับรู้ลองมาเยี่ยมชมกันได้คลินิกแห่งนี้ช่วยคนมา เรียกว่าอาจจะนับไม่ถ้วนแล้วนะครับอยู่ที่อำเภอเมืองสิงห์บุรี วันนี้กระผมไอ้หนุ่มหน้ามนต์ขวัญใจคนจนคำรณหว่างหวังศรี ลาไปก่อนโอกาสหน้าเราจะกลับมาพบกันใหม่ขอบพระคุณครับ